กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมมาอีต่อ อี พี ต่อเนื่องครับผมปะหัวจะปวดเฮ้ยอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยอย่าว่าอย่างนี้ได้นะอย่างนี้ได้โอ้โหเจ็ดพันแปด รอ มันนานโอ้โหอีกสองพันเจ็ดโอ้โหรอมานานจริงๆนะจ๊ะ ไปสองสามบะมาโอ้โหหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดโอ้โหเจ็ดยับเจ็ดยับเจ็ดยับ เจ็ดยับครับเพื่อนอู้หูสามพันหกโอเคโอเคอย่างนี้ยังไงอย่างนี้ยังไงอู้สามหมื่นสองสามหมื่นสองจ้าแจมครับผม บะโบมาสี่พันเอ็ดอือหือ วายสองสามอย่างนี้ยังไงบะมาสองพันแปดอือหือเอาเรื่องกระเบื้องแตกมาอีกหนึ่งหมื่นบาทถ้วนโอเคไคโอมาอีกพันห้าจะถึงแสนหรือเปล่าครับผมตอนนี้แปดหมื่นเอ็ดโอ้โหโอ้โหอย่างนี้ถือว่าแจ่มจันแม่จ้าแม่จ้าห้าพันสี่เอาดีสองสามวายสองสามมาอีกหมื่นสามโอเคไอ้สัตว์แสนแล้วจ้า ได้มาแสนเจ็ดพันเจ็ดร้อยบาท